เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันศุกร์ที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้ยังไม่เหมาะแก่การลงทุนหรือการเสี่ยงดวง เพราะยังไม่ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า เรื่องของการงานช่วงนี้มีหลายๆ เรื่องมารุมมาตุ้ม คุณอาจจะต้องปวดหัวเล่นเอามึนงงไปหมดเลย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่มีอะไรที่ทำให้ความรักจืดจางได้ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ใช่ในเร็ววันนี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินมีเกณฑ์เรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆ ไม่ถึงกับกระเป๋าจีก เรื่องของการงานเริ่มเบื่อเริ่มหน่ายกับการทำงานเดิมๆแล้ววงจรชีวิตเดิมๆอยากเปลี่ยนแปลงอะไรก็รีบทำเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความรักลงตัวไม่มีอะไรที่ทำให้คุณทั้งสองคนแยกออกจากกันได้ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์โสดต่อไปอีกสักระยะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินคนเกิดวันอังคารตอนนี้การเงินช่วงแรกการเงินไม่ค่อยมีปัญหาแต่ต่อไประวังเรื่องของการเงิน อย่าเสี่ยงเกี่ยวกับการลงทุนเด็ดขาด เรื่องของการงานหากทำงานในองค์กรใหญ่คุณต้องระวังเรื่องคำพูด และผู้บังคับบัญชาด้วย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่มีอะไรที่ทำให้ใจของคุณแยกออกจากกัน ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบใครบางคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรงสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนจะได้มาซึ่งโชคลาภเรื่องของการงานในช่วงนี้คุณจะต้องทำงานหนักและเหนื่อยจริงๆ เพราะจะหันหน้าไปพึ่งใครก็ไม่ได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี เพราะคุณจะช่วยสนับสนุนซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ในเร็ววันนี้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินจริงๆแล้วเงินของคุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่มันมีเรื่องค่าใช้จ่ายเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องของการงานช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยหน่อย เพราะมีงานเข้ามาให้คุณรับผิดชอบ จึงไม่มีเวลาพักผ่อน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดีต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักแบบงงๆสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินควรสำรองเงินเอาไว้จะดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นค่าซ่อมแซมบ้านหรือยานพาหนะ ตอนนี้คุณอาจจะต้องใช้เงินอย่างแน่นอน เรื่องของการงานไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับการงาน แต่มีปัญหากับคนมากกว่าทำให้คุณรู้สึกอึดอัด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีเกณฑ์วางแผนอนาคตและครอบครัวด้วยกัน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ใช่ โปรไฟล์ดีแถมยังอนาคตดีอีกด้วย สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินถึงแม้การเงินของคุณจะคล่องตัว แต่ควรเก็บเงินสำรองเอาไว้ยามฉุกเฉินบ้าง เรื่องของการงานแม้ว่าปริมาณงานของคุณยังมากอยู่ แต่ความสำเร็จก็เริ่มปรากฏให้เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่คุณและคนรักตอนนี้ ยิ่งนานวันยิ่งหวานชื่น ส่วนคนโสดมีเกณฑ์คู่อยู่กับคานอีกสักพักถึงจะมีเนื้อคู่ ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ